ตอนนี้จุดและตำแหน่งที่คนกำลังไปหาซื้อบ้านเยอะที่สุดในชลบุรีเนี่ยก็คือศรีราชาว่ามันเป็นตำแหน่งที่ครบจบทุกอย่าง
เพราะ
และโครงการนี้ที่เรามาดูนะคะ
อย่าง
ด้านหลังจะเป็นวิวภูเขาด้วยสวยมากใครอยากได้บ้านสวยๆวิวดีๆพิมพ์อีโมจิรูปบ้านมาหน่อยชื่อโครงการว่า
ใคร ชื่อ
Maison Hill ซึ่งมีบ้านหลายรูปแบบเลยตัวบ้านก็จะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสบ้านที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้เป็นบ้านแฝดนะคะ
ซึ่ง บ้าน
มี 4 ห้องนอน
มี
3 ห้องน้ำแล้วก็ที่จอดรถ2คันซึ่งชั้นล่างนะคะมี
ซึ่ง
1 ห้องนอนถ้าใครไม่ได้อยากให้ห้องนอนอยู่ชั้นล่างเนี่ยก็ทำเป็นห้องอื่นๆได้นะในส่วนของห้องโถงนะคะ
แต่ นะ
กว้างเลยสามารถทำเป็นห้องรับแขกห้องดูหนังได้อย่างสบายๆก็วางโต๊ะกินข้าวได้ด้วยห้องเอาไว้สำหรับทำเป็นห้องครัวหรือว่าห้องซักล้างก็ได้
ส แล้ว มี
ซึ่งห้องตรงนี้นะคะ
ได้
ก็จะมีประตูสำหรับเชื่อมไปหลังบ้านขนาดแค่ชั้นหนึ่งนะใหญ่มากแล้วก็มีห้องน้ำด้วย1ห้องค่ะไปดูต่อชั้น
นี่ ไป
2 ด้านบนนี้ก็จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้องเริ่มดูกันที่
มา
Master Bedroom กันก่อนเลยตัว
ซึ่ง
Master Bedroom นี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวหน้าต่างเอาไว้ให้เปิดดูวิวหน้าบ้านได้ด้วยห้องเนี้ยใหญ่มากเลยนะทุกคนสามารถทำ
มี คือ
walk in closet ได้เลยอีก 2 ห้องที่เหลือนะคะ
อะ
จะเป็นห้องขนาดเล็กลงมาหน่อยครอบครัวไหนที่มีเด็กๆเนี่ยทำเป็นห้องส่วนตัวให้เขาได้เลยค่ะซึ่ง
ครอบ ค่ะ
2 ห้องนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะชั้นบนก็เลยจะมีห้องน้ำอีก
คะ
1 ห้องส่วนของบ้านแฝดนี้นะคะ
ใน
จะมีขนาด 143 ตารางเมตรก็จะมีพื้นที่รอบบ้านด้วยบ้านหลังต่อไปที่เราไปดูจะเป็นบ้านทาวน์โฮมอิสระที่
ก็จะ บ้าน พื้น
130 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถเปิดประตูเข้ามาในบ้านอย่างแรกนะคะ
เปิด
ก็จะเจอโซนรับแขกพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะทุกคนสามารถวางโซฟาได้สบายเลยถ้าใครอยากจะต่อเติมอีกก็ได้นะ
พื้น แต่
ซึ่งด้านล่างนะคะ ก็จะมีห้องครัวแล้วเราก็สามารถทำเป็นห้องซักล้างได้ด้วยนะอย่างอันนี้นะคะ
อย่าง
ที่เราไปดูบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาต่อเติมมาเป็น glass house ด้วยสวยมากชอบมากถ้าได้บ้านแล้วจะทำแบบนี้เลยชั้นล่างนะคะ
สวย และ
ก็จะมีอีกห้องนึงบ้านใครมีผู้ใหญ่เนี่ยทำเป็นห้องนอนได้เลยนะคะ
บ้าน
สะดวกมากส่วนของชั้นล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำ1ห้องชั้นบนจะมีทั้งหมด
ใน ชั้น
3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำห้องที่เรากำลังดูอยู่นะคะ
แล้ว
จะเป็น master bedroom มันใหญ่มากจริงๆทุกคนมีหน้าต่างเยอะด้วยห้องนอนของเราก็จะโปร่งโล่งสบายด้านบนนี้นะคะ
คือ แล้วก็ และ
ก็จะมีห้องนอนอีก 2 ห้อง
แล้วก็มีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องค่ะเป็นห้องน้ำกลาง
และส่วนกลางเนี่ยก็จะมีสนามเด็กเล่น มีพื้นที่โล่งๆร่มรื่นเอาไว้ให้เราออกกำลังกายกลางแจ้งได้ด้วย มีคลับเฮาส์ค่ะ ชื่อว่า M Club มีสระว่ายน้ำและก็ฟิตใครที่กำลังอยากมีบ้านสนใจซื้อบ้านเนี่ยก็ไปดูที่โครงการนี้ได้นะคะซึ่งที่เนี่ยอยู่ใกล้มอเกษตรศรีราชามากห่างกันแค่1
มี เน็ต คะ
นาทีแล้วก็ใกล้นิคมแหลมฉบังด้วยถนนสุขุมวิทห่างกันแค่100 เมตร
แล้ว ติด ใคร
ที่สนใจนะคะ ก็ไปดูที่บ้านตัวอย่างได้เลยนะกดติดตามกดไลค์กด
ฝาก
save กดแชร์และอยากให้ใครซื้อบ้านให้เนี่ยก็แท็กชื่อไว้ได้เลยค่ะ